เรารีบไปกันเถอะ ฉันได้มันมาละ พ่อกำลังตามฉันมาด้วยเนี่ย
นักลูกไม่รักดีถ้าแกไปแล้วนะไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
พ่อคะ วันที่พวกหนูแต่งงานอ่ะ อย่าลืมมางานแต่งของพวกหนูนะคะ
คุณพ่อ ผมจะดูแลนุ่นเป็นอย่างดีเลยครับ ไป นุ่น ตอนนี้อยู่ห้องนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะตั้งใจทำงาน แล้วเราไปหาซื้อห้องที่ใหญ่กว่านี้กัน นะ
ขอแค่ได้อยู่กับคุณ ต่อให้ลำบากแค่ไหน ฉันก็ทนได้ค่ะ ตอนฉันยังเป็นวัยรุ่น ไม่เชื่อฟังพ่อ หนีไปแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง
เฮ้ยไม่ต้องเลยนั่งลง
ออกมาอยู่ในที่ห่างไกลบ้านกว่า 2,000 กิโล เมื่อก่อน ฉันคิดว่าความรักชนะทุกสิ่ง และความรักจะนำพาสิ่งที่ดีมาให้กับฉัน มีอะไรหรือเปล่า รีบกินสิ
เปล่า
กลับมาแล้วเหรอคะคุณ ฉันรอกินข้าวพร้อมคุณพอดีเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปอุ่นกับข้าวก่อนนะคะ
ไม่เป็นไร ผมกินข้าวนอกมาละ คุณกินไปเลยนะ เดี๋ยวผมไปห้องทำงานก่อน แล้วถ้าไม่มีธุระสำคัญอะไร ไม่ต้องขึ้นไปนะ
แต่ความรักของเราเริ่มลดน้อยลงไปทุกวัน นี่มันลิฟต์ของใคร
ยังจะมาถามอีก ก็เรียกของหวานเพื่อที่ทำงานไง
คุณไม่คิดจะอธิบายเพิ่มเติมหน่อยเหรอ
แล้วจะให้ผมอธิบายอะไร คุณก็เห็นหมดแล้วไม่ใช่ไง ก็อาจจะไม่ทันระวังก็เลยหล่นใส่กระเป๋าเสื้อก็แค่นั้นน่ะ คุณนี่มันวันอะไรจะจับผิดผมเนี่ยฮะ ผมไม่ชอบเลยนะ
แล้วนิสัยของเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนไปไม่เหมือนแต่ก่อน
นุ่น เดี๋ยวคุณขึ้นไปก่อนนะ ผมรับโทรศัพท์ก่อน
ค่ะ
ฮัลโหล
เอ๊ะ ลืมกุญแจรถ
นุ่นน่ะเหรอ โอ้ย ตอนนี้ฉันเบื่อจะตายอยู่แล้วเนี่ยอยากหย่ากับเธอมากเลยอะ ถึงแม้ฉันจะไม่ค่อยรวยเท่าไหร่นะแต่การมาอยู่กับเธอแล้วฉันต้องทำงานอยู่คนเดียวเนี่ย มันก็เอาเปรียบกันเกินไปป่ะ
เมื่อก่อนเธอก็ดูรักกันดีไม่ใช่เหรอ
หวาน เธอไม่ต้องพูดถึงตอนนั้นแล้วได้ไหม เนี่ยพอมาคิดดูแล้วนะตอนนั้นฉันโง่มากเลยอะ หนีตามกันมาเรียกมาสัญญาบ้าอะไรก็ไม่รู้ เว้ยช่างมันเถอะ
ใคร
คุณมาได้ไงอ่ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ
ที่คุณพูดมาเมื่อกี้ เรื่องจริงใช่ไหม
โอเค ไหนๆคุณก็รู้หมดแล้ว ผมก็ไม่จำเป็นต้องโกหกนะใช่ไหม ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ เราสองคนตอนนี้มันต่างกันมากเลยรู้ป่ะ วันๆผมคุยแต่เรื่องหุ้นเรื่องการลงทุน แล้วดูคุณนี่ คุยแต่เรื่องซักผ้าเรื่องทำอาหารมันใช่ไหม ผมว่าเราสองคนตอนนี้ มันฝืนทนกันมากเกินไปแล้วว่ะ
ฉันทุ่มเทให้คุณทุกอย่าง สัญญาที่คุณให้ไว้อะ คุณจะไม่ทำแล้วใช่ไหม
โอ้ยก็ตอนนั้นมันยังเด็กคุณจะมาห่วงอะไรเรื่องสัญญาเนี่ยฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณก็วางแผนอะไรก็ไม่ใช่ไง
ฉันเนี่ยนะ ฉันไม่ควรวางแผนเหรอ ฉันวางแผนให้คุณยกประโยชน์ให้ฉันเหรอ ฉันวางแผนให้คุณทำให้ฉันร้องไห้ใช่ไหม ฉันแต่งงานกับคุณตั้งแต่อายุ18ตอนคุณไม่มีอะไรอ่ะ ฉันก็อยู่ข้างคุณตลอด แต่เมื่อมันมาถึงขั้นนี้แล้วอ่ะถ้าคุณอยากได้แบบนั้นอ่ะ ก็ตามใจคุณแล้วกัน
ถ้าโลกนี้มี time machine ฉันอยากกลับไปบอกตัวเองในตอนนั้นว่า ให้เชื่อฟังพ่อ